สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenorshare มันไม่ง่ายเลยที่จะลืมรหัสผ่านบน iPhone ของคุณ ถ้าคุณใช้มันทุกวัน แต่ถ้าคุณเป็นแฟนต้องการเข้าถึงใบหน้าหรือ Touch ไอ ดี คุณอาจพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ โชคดีหาก iPhone ของคุณใช้ iOS สิบห้าจุดสอง หรือใหม่กว่า คุณได้ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ไอ ดี ของคุณ และเชื่อมต่อกับเครือข่าย คุณสามารถปลดล็อกได้บนหน้าจอล็อก สิ่งที่คุณต้องทำคือป้อนรหัสผ่านต่อไปจนกว่าตัวเลือกลบของ iPhone จะปรากฏขึ้น แต่ที่มุมด้านล่างขวา เมื่อลงชื่อออกจาก Apple ไอ ดี ของคุณ การลบจะเริ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ดูดีมาก แต่ปุ่มลบ iPhone จะไม่อยู่ที่นั่นหากคุณไม่ได้ใช้ Apple ไอ ดี และบางครั้งอาจหยุดตอบสนองต่อการสัมผัสของคุณ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ คุณยังสามารถปลดล็อกได้ด้วย โฟร์ ยู Key บนคอมพิวเตอร์เมื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณ ให้คลิกปุ่มเริ่มและปุ่มถัดไปเพื่อปลดล็อกโดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน ไปที่รุ่นอุปกรณ์และทำตามคำแนะนำ ทีนี้เพื่อเข้าสู่โหมดการกู้คืน สำหรับ iPhone แปด หรือใหม่กว่า กดปุ่มเพิ่มเสียง กดปุ่มลดเสียงอย่างรวดเร็ว จากนั้นกดปุ่มด้านข้าง จนกว่าจะมีโหมดการกู้คืนแสดง โฟร์ ยู Key จะดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์สำหรับโทรศัพท์ของคุณ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จคุณสามารถเริ่มปลดล็อกได้ กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเรียบร้อย ไปตั้งค่ากัน เพื่อกู้คืนข้อมูลกลับ เลือกกู้คืนจากข้อมูลสำรอง เมื่อเรามาถึงที่นี่ จากนั้นเลือกรายการก่อนหน้าเพื่อดำเนินการต่อ ในไม่ช้าคุณจะเห็นแถบความคืบหน้า ซึ่งระบุว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี อีกหนึ่งวิธีในการลบรหัสผ่านแบบไร้สายคือการใช้ Find My บน ไอคลาวด์ ดอท คอม คุณจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมี Apple ไอ ดี ที่ลงชื่อเข้าใช้บนโทรศัพท์ที่ล็อกไว้ภายในส่วนการค้นหาของฉัน คลิกอุปกรณ์ทั้งหมดแถบด้านบน เลือกอันที่คุณต้องการปลดล็อก จากนั้นดำเนินการต่อ และลบทิ้ง สิ่งนี้จะช่วยปกป้องข้อมูลของคุณและความเป็นส่วนตัวของคุณ เมื่อคุณทำโทรศัพท์หายในส่วนสุดท้ายนี้ ผมอยากจะแสดงวิธีลบรหัสผ่านด้วยการกู้คืนใน iTunes ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ทำให้โทรศัพท์ของคุณเข้าสู่โหมดการกู้คืนก่อน จากนั้นเลือกตัวเลือกการกู้คืน เมื่อคุณได้รับเฟิร์มแวร์ iTunes จะเริ่มกู้คืน ทั้งหมดมีแค่นี้ ขอบคุณที่รับชม หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนของคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ